สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบทดสอบกันเมื่อศุกร์ที่แล้วที่เรา เอ่อได้ทำกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ามาเฉลยสิบข้อ นะคะ ในการตรวจของนักเรียนนั้นนะคะ ให้นักเรียนไปหา อันนี้อันที่นักเรียนได้ทำเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะเราได้ส่งคุณครูมานะคะบางคนก็ส่งบางคนก็ไม่ได้ส่งไม่เป็นไรเนาะแบบนี้ อ่า ส่วนใครที่ส่งมาแล้ว คุณครูก็จะปริ้นแบบนี้แล้วคุณครูก็ตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่า ทีนี้เวลานักเรียนตรวจ นะคะตรวจเป็นข้อๆเนาะ ข้อไหนถูก ข้อไหนถูกให้นักเรียนกาเครื่องหมาย ถูก นะคะข้อไหนผิดให้นักเรียนกาเครื่องหมายผิด นะคะเมื่อครบทั้งหมดสิบข้อแล้ว ครบสิบข้อแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนคะแนน เขียนคะแนนเอาไว้ที่กระดาษของตัวเองเอาไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ ว่าตัวเองได้เท่าไหร่ นะคะเสร็จแล้ว พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ พร้อมทั้งคะแนนที่นักเรียนได้ส่งมาในไลน์ห้อง นะคะให้ทีว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่ไปบ้าง นะคะแต่เท่าที่ครูตรวจคร่าวๆที่ที่ได้มาเนี่ยนะส่วนใหญ่เลยจะได้สิบเต็มโอ้นักเรียนป หนึ่งนี่เก่งนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ อ่าข้อหนึ่งข้อใดกล่าวถึงงานบ้านได้ถูกต้อง อย่าลืมนะใครถูกให้กาเครื่องหมายถูกใครผิดให้กาเครื่องหมาย ผิด นะคะ ข้อหนึ่งข้อใดกล่าวถึงงานบ้านได้ถูกต้อง เฉลย ข้อสาม นะคะการทำบ้านให้สะอาดเรียบร้อยสมาชิกในครอบครัวสะดวกสบาย ต่อไปข้อสอง ข้อใดเป็นงานบ้านทั้งหมด เฉลย ข้อหนึ่ง ล้างจานกับซักผ้า นะคะข้ออื่นๆมีการฟังเพลงมาปนด้วยซึ่งฟังเพลงนั้นเป็นการผ่อนคลาย นะคะ ต่อไปข้อสามนะ ขณะที่แม่กำลังทำงานบ้านนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร คำตอบคือ ข้อ หนึ่ง รีบเข้าไปช่วยแม่ทำงานบ้าน ผ่านไปสามข้อแล้วนะคะ มีใครถูกหมดสามข้อไหมเอ่ยถ้ามีคุณครูปรบมือให้เลย โอ้โหเก่งมากนะคะต่อไปเราไปข้อสี่ การหยิบจับหวีที่ถูกวิธีควรทำอย่างไร คำตอบคือ ข้อหนึ่งจับด้ามหวีให้กระชับมือจนกว่าจะหวีผมเสร็จ นะคะ ต่อไปเลยนะต่อข้อห้านะคะข้อห้า วิธีจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำแปรงฟันข้อใดถูกต้อง คำตอบคือ ข้อสามนะคะ สบู่เก็บไว้ในกล่องที่มีรูและมีฝาปิด นะคะมันจะได้ระบายน้ำหลังจากที่เราฟอกเขาอ่ะมันจะมีฟองมีน้ำเนาะติดก้อนสบู่นะคะ มันจะได้ไหลออกไปไม่ขังเนาะ ต่อไปข้อหก ข้อใดใช้แก้วได้ถูกต้อง คำตอบ ตอบข้อ สองนะคะใช้แก้วใส่นม ใช้แก้วใส่นมนะอย่าเอาแก้วไปใส่อย่างอื่นนะคะซึ่งไม่ถูกวัตถุประสงค์ของภาชนะนั้นๆนะคะ ผ่านไปหกข้อแล้วมีใครไม่ทันไม่เอ่ยถ้าไม่ทันนักเรียนสามารถดูคลิปย้อนกลับไปได้นะคะ ต่อไปข้อเจ็ด ถ้าต้องการเก็บหนังสือบนโต๊ะให้สวยงามและหยิบใช้สะดวกควรทำอย่างไร คำตอบคือ หนึ่ง วางเรียงกันจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่โดยหันหนังสันหนังสือออกข้างนอก นะคะข้อหนึ่งนะ ต่อไปข้อแปด แหมถ้าอยู่ที่ห้องเรียนนี่แต่ละห้องคงจะเยกันน่าดูแล้วนะเนี่ยคิดถึงเสียงแล้วสิเมื่อไหร่จะได้เปิดกันนะเนี่ยเทอมเนี่ย ต่อไปข้อแปดนะคะ การจัดเก็บของเล่นข้อใดช่วยให้ค้นหาได้ง่าย ตอบข้อ โอ้ยเหมือนครูจะได้ยินเสียงแว่วๆว่าแย่งกันตอบน่าดูเลย ข้อ หนึ่งนะคะเก็บแยกเป็นหมวดหมู่ในตู้หรือชั้นวาง ต่อไปเลยนะคะข้อเก้า ข้อใดเป็นการใช้ช้อนส้อมอย่างปลอดภัย ข้อใดเป็นการใช้ช้อนส้อมอย่างปลอดภัยตอบข้อ ตอบข้ออะไรนะเด็กๆจะมีใครตอบถูกไหมตอบข้อ สองนะคะข้อสองนะคะล้างให้สะอาดก่อนนำมาใช้ อืมผ่านไปเก้าข้อแล้วนะเหลือข้อสุดท้าย โอ้ยใครถูกหมดเก้าข้อมีไหมเนี่ยโอ้โหยกมือกันพรึบพรับเลย ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสิบข้อสิบแล้วนะข้อสิบแล้วนะ บ้านสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะเหตุใด อันนี้มีให้ตอบถึงสองข้อด้วยกัน นะคะตอบถึงสองข้อด้วยกันอ่า ให้นักเรียนได้คิดกันนิดนึงเอ๊ะจะเป็นใครดีนะ คำตอบคือ ข้อหนึ่ง ให้แม่ขยันทำงานบ้าน อีกข้อหนึ่งคือข้อ ข้อ สามนะคะข้อสามนะคะบางคนช่วยกันทำความสะอาดคือหมายถึง บุคคลที่อยู่ในบ้านเราบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อหรือจะเป็นตัวเรา หรือทุกคนช่วยกันหมดเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีให้คิดนิดนึง เนาะเพราะฉะนั้นข้อสิบ ข้อสิบใครตอบหนึ่งครูก็ให้ถูกนะคะ ใครที่ตอบสาม ครูก็ให้ถูกเช่นกัน นะคะใครตอบหนึ่งและตอบสามคุณครูให้ถูกนะคะ อ่า ผ่านมาทั้งหมดสิบข้อแล้ว มีใคร ถูกหมดบ้างไหมเอ่ย ใครที่ถูกหมดเลยโอ้โห ได้ยินเหมือนจะได้ยินเสียงมาเซ็งแซดไปหมดเลยนะคะพร้อมกับยกมือกันเลยว่าหนูค่ะหนูครับ แหมปหนึ่งนี่จะถ้าจะอยู่ในห้องคงจะเสียง เจียวจ้าวดีเหมือนกันนะคะใครถูกหมดสิบข้อเลยคุณครูปรบมือให้เลยค่ะ เก่งมากๆเลย นะคะ อ่ะเมื่อตรวจเขาหมดครบสิบข้อเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ พร้อมทั้งคะแนนที่หนูได้ นะคะหรือถ้าใครมีทำอยู่ที่บ้านแล้ว เนี่ย อ่ะถ้าใครมี นะ ทำอยู่ที่บ้านแล้ว ส่งแบบนี้มาก็ได้นี่ถ่ายรูปพร้อมหน้ามาเลย อ่าแล้วเขียนคะแนนมาให้คุณครูด้วย นะคะแบบนี้ก็ได้หรืออายกล้อง ไม่อยากเห็นหน้ากันไม่เป็นไร ทำแบบนี้มา แน่ ถ่ายรูปแล้วก็เขียนคะแนนมาให้ด้วยแล้วพร้อมชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ อ่าแบบนี้เลย นะคะส่งมาให้ด้วยแล้วคุณครูจะได้เอาคะแนนของหนูไปลงนะคะว่าครั้งที่หนึ่งนักเรียนได้กี่คะแนนกันแล้วนะคะเป็นคะแนนสะสมไปเนาะเดี๋ยวพอสิ้นเทอมคุณครูก็จะทำการรวบรวมคะแนนแล้วก็จะได้ออกเกรดให้นักเรียนได้ นะคะ วันนี้เรามีแค่เฉลยอย่างเดียวไม่มีการบ้านให้นักเรียนได้พักผ่อนอยู่บ้าน นะคะหลังจากที่เครียดมาหลายวิชาแล้วทั้งคัดทั้งเขียนวาดรูปโอ้เยอะแยะเลยนะคะสัปดาห์นี้วิชาการงานของป หนึ่ง มีหน้าที่แค่ตรวจแบบทดสอบอย่างเดียว นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ก็ส่งมานะคะคุณครูรอคำตอบรอดูคะแนนของนักเรียนอยู่นะคะว่าใครได้เท่าไหร่กันบ้าง นะคะ สำหรับศุกร์นี้วิชาการงานมีเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวศุกร์หน้า เราคุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำเตรียมไว้ให้น้องป หนึ่งเรียบร้อยแล้วไม่ยากเกินความสามารถน้องๆแน่นอน นะคะสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะศุกร์หน้า